3, 2, 1.
ถึงที่หมายจนได้สินะ ไม่ได้มาสนานเลยนะเนี่ย งานวัด คิดถึงจังเลย โอ้ ร้านตุ๊กตาเพียบเลยแฮะ น่าเล่นชะมัด อ่ะ เวทีมวยก็มีนี่นะ
ตีลังกาหลบแล้วจ้าฮู้
อ้าวกำ ต่อยวืดซะงั้น โอ้เครื่องบินก็มี พัฒนาขึ้นเยอะเลยแฮะ โอ้ มีเวทีสำหรับเต้นด้วยนี่นะ ว้าว เต้นพลิ้วกันจังเลย อย่างนี้มันน่า
ขออภัยครับ ท่านพันเอกเบนจามิน ตอนนี้ท่านนายพลมีภารกิจเร่งด่วนครับผม
ภารกิจเร่งด่วนงั้นเหรอ ทราบละ
เสียโก้เซียวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ใช้ยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊ว